เรียนนิติศาสตร์ยากไหมครับ
หืม
โอเคนะครับโอเคถามว่าเรียนกฎหมายยากไหมนะครับเรียนนิติศาสตร์ยากไหมผมมองว่าจริงๆเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วแต่คนดีกว่าคือบางคนถ้าทุกคนไปถามคนที่อาจจะเรียนแล้วรู้สึกยากมันก็จะบอกว่ายากอะไรเรียนแล้วแบบเรียนไม่จบหรืออาจจะไอ้นี่มันก็บอกว่ายากแต่ว่าผมมองว่าความยากความง่ายเนี่ยนะครับสำหรับตัวผมนะผมมองว่ามันกลางๆไม่ยากไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายนึกออกไหมครับคือถ้าเราเต็มที่กับมันถ้าเราจริงจังกับมันศึกษาหาความรู้วางแผนในการเรียนการอ่านหนังสือทุกอย่างให้ดีนะครับ
อือฮึ
มันจะไม่ยากนึกออกไหมครับแต่มันจะยากก็ต่อเมื่อเราไม่ได้วางแผนกับตัวเองให้ดีเพราะอะไรเพราะพอเราไม่วางแผนตัวเองให้ดีเราอ่านหนังสือ ไม่ได้อ่านหนังสือกลับมาตลอดไม่ได้ทุ่มเทกับมันนะทีนี้พอเราไปทำข้อสอบปุ๊บสิ่งที่เราเจอคือเราจะทำข้อสอบไม่ได้แล้วพอเราทำข้อสอบไม่ได้นะเพราะเราไม่มีความรู้มากพอที่จะไปทำได้ไงพอเราทำไม่ได้ปุ๊บเราก็จะบอกว่าเนี่ยกฎหมายยาก
อือฮึ
นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราดูคนที่เข้ามาเรียน เท่าที่ผมเห็นมาคนที่เข้ามาเรียนแล้ว จริงจังกับมันอะเรียนจบกันทุกคน เรียนจบทุกคนนะคนที่เรียนไม่จบมันจะมีสาเหตุเสมออาจจะเป็นคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมาสมัครเรียนแล้วไม่ได้ไปสอบบ้างหรือเข้ามาเรียนแต่ไม่ได้มีการวางแผนจริงจังไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
คือมาสมัครเรียนนะแต่ไม่ได้เข้าเรียนมาแค่สอบอย่างเดียวอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะมีเหตุผล ที่มันแบบที่เราจะรู้กันอยู่นะครับว่าทำไมคนคนนั้นถึงเรียนไม่จบอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนั่นแหละนะสุดท้ายถ้าเข้ามาเรียนแล้วมีความจริงจังกับมันวางแผนทุกอย่างดีนะครับเรียนจบได้แน่นอนเนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้